นุ่มนวล อบอุ่น มีอารมณ์ขันเล็กๆ แทรกด้วยความรักแบบค่อยเป็นค่อยไป ชื่อเรื่องเบื้องต้น แสงดาวเหนือทุ่งรวงทอง แนว โรแมนติกอบอุ่นในชนบท ชีวิตเรียบง่าย เติบโตทางใจ ตัวละครหลัก ดาวเหนือ หรือนางเอก หญิงสาววัย 22 ปี เพิ่งเรียนจบจากคณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา กลับมาบ้านเกิดเพื่อรอสอบบรรจุครู อยู่ช่วยแม่เปิดร้านกาแฟเล็กๆ ข้างทุ่งนา บุคลิก ร่าเริง ยิ้มง่าย ชอบช่วยเหลือคนอื่น มองโลกในแง่ดี แต่มีความมุ่งมั่นและดื้อในบางเรื่อง อดีต เคยมีความฝันจะสอนเด็กในเมือง แต่เมื่อเห็นความลำบากของบ้านเกิด เธอเริ่มคิดอยากอยู่พัฒนาชุมชนแทน เขต พระเอก ชายหนุ่มวัย 28 ปี วิศวกรโยธาที่ลาออกจากงานในกรุงเทพ กลับมาดูแลไร่และโครงการเกษตรอินทรีย์ของพ่อ บุคลิก เงียบ สุขุม มีแววตาอบอุ่น แต่พูดน้อย อดีตเคยผิดหวังในความรัก เขาไม่ค่อยเปิดใจให้ใคร จนกระทั่งได้ร่วมงานกับดาวเหนือในโครงการพัฒนาหมู่บ้าน บทที่ 1 กลับบ้านเกิด เสียงล้อรถทัวร์ชะลอความเร็วลงก่อนจะจอดสนิทที่สถานีขนส่งเล็กๆ ในจังหวัดทางภาคเหนือ กลิ่นไอของอากาศยามเช้าปะทะจมูกทันทีที่หญิงสาวร่างบางก้าวเท้าลงจากรถ เธอยกกระเป๋าใบใหญ่ที่แทบจะใหญ่กว่าตัวเองลงมาด้วยสีหน้าเหนื่อยปนยิ้ม ถึงบ้านสักที เสียงพึมพำเบาๆของเธอหลุดออกมาพร้อมกับลมหายใจยาว ดาวเหนือ หญิงสาววัย 22 ปี เพิ่งเรียนจบครุศาสตร์จากกรุงเทพ เธอเลือกกลับมาบ้านเกิดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเติมเต็มความฝันเล็กๆ ที่ฝังใจมานาน คือการเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ในหมู่บ้านริมทุ่งนา หลังจากใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่เกือบ 4 ปี ดาวเหนือคิดถึงทุกอย่างของบ้านเกิด ไม่ว่าจะเป็นเสียงไก่ขันตอนเช้า กลิ่นหอมของข้าวสุกใหม่ๆ หรือแม้แต่เสียงลำโพงวัดที่เปิดธรรมะตอนเช้า เธอคิดถึงจนใจเต้นแรงตอนที่ก้าวเท้าลงเหยียบพื้นถิ่นบ้านอีกครั้ง หนูดาวเหนือใช่ไหมลูก เสียงเรียกจากหญิงวัยกลางคนในเสื้อผ้าถูกระบายด้วยกลิ่นน้ำอบอ่อนๆดังขึ้น แม่ ดาวเหนือยิ้มกว้าง แล้วรีบวิ่งไปสวมกอดผู้หญิงคนนั้นแน่น น้ำเสียงสั่นไหว แต่แฝงความดีใจที่ไม่อาจปกปิดได้ แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน อยู่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างลูก ผอมลงไปหรือเปล่าเนี่ย ก็แค่เรียนหนักหน่อยจ้า แต่ดีใจที่ได้กลับบ้านที่สุดเลย ดาวเหนือหัวเราะ ยกกระเป๋าใบโตขึ้นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของแม่ แล้วทั้งคู่ก็ขับกลับบ้านในบรรยากาศของเช้าวันใหม่ บ้านไม้สองชั้นกลางทุ่งนา ที่แวดล้อมด้วยภูเขาเขียวขจี ยังคงเหมือนเดิมทุกประการ เสียงจักจั่นดังจากสวนหลังบ้าน คลอไปกับเสียงลมพัดยอดข้าวพลิ้วไหว ดาวเหนือเดินเข้าไปสูดอากาศอย่างเต็มปอด แม่คะ หนูอยากเปิดร้านกาแฟตรงข้างบ้านนี่แหละ ใต้ต้นมะขามใหญ่ หนูมีแบบในหัวแล้วนะคะ แม่หัวเราะ ค่อยๆคิดก็ได้ลูก เอาให้แน่ใจก่อน จะเปิดร้านต้องมีทุน มีคนช่วยนะ มีสิแม่ หนูมีเงินเก็บจากตอนฝึกสอนอยู่ตั้งหลายพันแน่ โอ้ย หลายพันนี่พอสร้างได้กี่ข้อกาแฟกันลูกเอ้ย แม่แกล้งพูดพลางหัวเราะเสียงใส ดาวเหนือหัวเราะตาม เธอรู้ดีว่าแม่แค่ห่วง แต่ในใจกลับยิ่งแน่วแน่กว่าเดิม ร้านกาแฟเล็กๆของเธอจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน ช่วงบ่ายของวันนั้น ดาวเหนือขี่จักรยานคู่ใจออกไปในตลาดในตัวตำบลเพื่อซื้อของตกแต่งร้านในฝัน แม้ถนนจะเป็นลูกรังขรุขระ แต่รอยยิ้มของเธอก็ไม่จางหาย เสียงทักทายจากชาวบ้านเป็นระยะระยะ อ้าว ดาวเหนือกลับมาแล้วเหรอแม่หนู กลับมาค่ะป้า หนูจะอยู่ยาวเลย คราวนี้ไม่หนีกลับกรุงแล้ว ทุกคนหัวเราะชอบใจ บ้านเล็กในหมู่บ้านแห่งนี้ อบอุ่นยิ่งกว่าที่ใดในโลก ระหว่างทางกลับบ้าน ดาวเหนือเห็นเด็กชายวัยราว10 ขวบขี่จักรยานสวนทางมา ทันใดนั้น โซ่จักรยานของเด็กคนนั้นหลุด เด็กเสียหลักล้มลงข้างทางทันที ว้าย ดาวเหนือรีบจอดจักรยานแล้วกระโดดลงไปช่วยโดยไม่คิดอะไร เป็นอะไรหรือเปล่าหนู ไม่เป็นไรครับพี่สาว แค่เข่าถลอกนิดหน่อย เด็กชายตอบพลางทำหน้าเจ็บน้อยๆ ดาวเหนือก้มดูแผล ก่อนจะเงยหน้าขึ้น และพบกับชายร่างสูงที่เดินเข้ามาจากอีกฝั่งของถนน เขาใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวพับขึ้นถึงข้อศอก กางเกงยีนซีดเปื้อนฝุ่นเล็กน้อย แววตาคมแต่สงบเยือกเย็น น้องผมเป็นอะไรมากไหมครับ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยถาม ดาวเหนือส่ายหน้า ไม่ค่ะ แค่แผลถลอกนิดหน่อย หนูมีพลาสเตอร์ในกระเป๋าด้วย ชายหนุ่มโค้มศีรษะเล็กน้อย ขอบคุณครับ ผมชื่อเขต เป็นพี่ชายของไอ้พิมพ์ครับ ดาวเหนือค่ะ เธอยิ้มบางๆ พลางยื่นผ้าเช็ดหน้าให้เด็กชาย เขตรับพลาสเตอร์จากมือเธอไป แล้วช่วยปิดแผลให้น้องชายด้วยท่าทีอ่อนโยนผิดกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเข้มขรึม ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้คุณน้องช่วย คงต้องหามกลับบ้านแน่ ไม่เป็นไรค่ะ แค่เรื่องเล็กน้อยเอง ชายหนุ่มมองเธอด้วยแววตาลึกลับ ก่อนจะพูดสั้นๆว่า ไว้เจอกันใหม่ครับ ดาวเหนือ แล้วพาน้องชายเดินจากไป ดาวเหนือยืนมองตามแผ่นหลังกว้างนั้น รู้สึกแปลกๆในอก คล้ายมีสายลมบางอย่างพัดวูบเข้ามาในใจ เธอไม่รู้หรอกว่า การเจอกันครั้งนั้น จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ค่ำวันนั้น ดาวเหนือนั่งอยู่หน้าระเบียงบ้าน มองท้องฟ้าที่กำลังถูกแต่งแต้มด้วยดาวนับร้อย เสียงกบเขียดร้องระงมในทุ่งไกล ฟังแล้วกลับรู้สึกสงบ บ้านเรายังสวยเหมือนเดิมเลยนะ เธอพูดกับตัวเองเบาๆ พลางจิบกาแฟจากแก้วที่ถืออยู่ ในหัวของเธอมีภาพร้านกาแฟเล็กๆ ใต้ต้นมะขามใหญ่ มีโต๊ะไม้สักสองสามชุด มีเด็กๆ ในหมู่บ้านมานั่งอ่านหนังสือ และเสียงหัวเราะดังขึ้นทุกวัน แต่ในภาพนั้น ตอนนี้กลับมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ในเงาไม้ใหญ่ คนที่ชื่อเขต รอยยิ้มอ่อนโยนของเขาแวบเข้ามาในความคิดของเธอ จนหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เธอพยายามสลัดความคิดนั้นทิ้ง แต่กลับกลายเป็นว่ามันติดอยู่ในใจเธอตลอดทั้งคืน